หน้ากากหน้านะครับ ตัวนี้เป็นหน้ากากหน้า Honda CBR 650R นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าของน้องเจนเก่าเนาะลูกค้าก็ ตอนแรกทำมาสั่งแบบว่าจะเปลี่ยนหน้ากากหน้า อ่ะแล้วพอเรามาเจอชิ้นงานนะครับ เอ้าเขาก็มีหน้ากากคาร์บอนนะครับ พอถามลูกค้าลูกค้าบอกว่า เหมือนซื้อตัวเนี้ยมาแล้วงานมันไม่จกตาไม่ตรงปกนะครับ ก็ดูเห็นได้เลยนะครับ มีทั้ง ผิวคลื่นนะครับนะ อย่างว่าก็ถ้าไม่ใช่จากงานเราเราก็จะไม่มีwarranty หรือรับประกันแน่นอน แต่ถ้าเป็นงานเรานี่ลองเทียบกันได้เลยนะคนละเกรดเลยนะครับ คนละรูปแบบเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะนี่เดี๋ยวรอดูว่าตอนใส่แล้วจะเป็นยังไงนะฮะลูกค้าก็จัดเพิ่มน็อตไทเทเนียมอีก 3 ตัวนะครับนะแต่ไม่ใช่คันนี้นะฮะไม่ใช่คันนี้นะครับ นี่ไม่ใช่คันนี้นี่ เป็นคันนี้แทนโอ้โห นี่เลยแล้วก็นัดกันมาเลยนะครับผมคันนี้ดุดุเลยนะฮะ ใส่นะครับ ชิ้นข้างถังเรียบร้อยนะครับ เพิ่มน็อตอีก 3 ตัวนะครับ นี่เป็นน็อตหางโอ่งน็อตข้างถังนะครับ นี่แล้วเดี๋ยวใส่ครอบ arm นะครับ นี่โช้ค Öhlins เกียร์โยงโอ้โหครบจบที่เดียวนะครับผมนะกันสะบัดก็สวยนะครับ นี่เลยนะฮะครอบถังอีกโอ้โห นี่สติกเกอร์ ฮาโลวีนนะครับ ใส่แล้วจะไม่โดนผีหรอกเสร็จแล้วนะครับกับคันนี้นะครับผมนี่เลยชุดหน้ากากหน้านะครับ น็อตไทเทเนียมนะครับ นี่กล้องไม่โฟกัสดีแล้วน็อตไทเทเนียมนะครับ4จุดไม่8.1 2 3 4 5 6 7 8นะครับน็อตชิวหน้าหน้ากากนะครับผมนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยอีกจุดหนึ่งนะฮะ fairing ท้ายนะครับ ไม่สิจับท้ายนั่นแหละเหมือนกันน่าจะเป็นญาติกัน นะครับสองข้าง ซ้ายขวา เดี๋ยวมาดูรูปเต็มๆนะครับ ส่วนคันนี้ทำอะไรอีกนะครับน็อตไทเทเนียมนะครับผมนี่น็อตเดิมมันไม่สวยไม่มีแรงขับก็ใส่เป็นน็อตไทเทเนียมไปนะครับ นี่เลยนะครับไล่เบาด้วยนะครับผม นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ครอบสวิงอาร์มเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยใส่แล้วสวยๆเลยประมาณนี้นะฮะซ้ายขวานะครับ เหลืออะไรอีกน่าจะหมดแล้วมั้งคันนี้ นะนี่ประมาณนี้นะฮะสวยๆเลยนะเรียบร้อยนะครับ กับน้อง All New นะครับผมนี่เลยนะครับนะ น็อตอุดกระจกนะครับผมน็อตอุดกระจกนะครับ นะ น็อตใต้โช้คนะครับ นะแล้วก็ ข้างถัง นะครับ ข้างถังนะฮะ ครอบ arm นะครับชุดครอบ arm นะครับ นี่คู่บงโคนหลังสวยๆนะครับ ซ้ายขวานะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่เลยข้างถังอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่บังสเตอร์หน้า นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ Honda CBR 650R นะครับ น้อง gen เก่านะครับผมหน้ากากคาร์บอนนะครับผมน็อตชิวนะครับ นี่น็อตไทเทนะครับผมประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยนะฮะ นี่แล้วก็นี่เลยนะฮะ ไอไฟท้ายโจจับท้ายนะครับ นี่เลยนะครับผมใครที่อยากได้นะครับ หรือชื่นชอบงานคาร์บอนทักกันมาได้เลยนะครับนะวันนี้เหมากันเลยนะสองคันนะครับ นี่หล่อๆเท่ๆเลยนะฮะ